สวัสดีครับผมพบกับเราอีกแล้วนะครับกับ เอ็น เอ็น วาย Air Service นะครับวันนี้นะครับเราจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับมาฝากนะครับเกี่ยวกับลูกค้านะครับที่ชอบถามนะครับว่าล้างแอร์เนี่ยต้องเติมน้ำยาไหมหรือว่าบางที่เนี่ยล้างแอร์แล้วให้เราเติมน้ำยาด้วยนะครับคืออันนี้เราต้องพูดให้เข้าใจก่อนนะครับว่าการล้างการล้างแอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาเสมอไปนะครับนอกจากว่าเราเจออาการของน้ำยาขาดน้ำยารั่วอะไรอย่างนี้นะครับเราถึงจะต้องทำการเติมน้ำยานะครับซึ่งทุกครั้งที่เราล้างแอร์เนี่ยเราจะไม่มีการเติมน้ำยานะครับแต่ว่าเราจะ ทำการเช็คระดับน้ำยาให้นะครับซึ่งการเช็คระดับน้ำยาเนี่ยมันมันเช็คได้หลายแบบว่าน้ำยาขาดน้ำยาเกินมันจะมีการเปรียบเทียบหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสไม่ว่าจะเป็นน้ำยาไม่ว่าเป็นอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าของเราเนี่ย เวลาเราล้างแอร์เนี่ยเราจะ ไม่ค่อยได้เติมน้ำยาให้ลูกค้านะครับเพราะว่ามัน มันน้ำยาเนี่ยมันปกตินะครับแต่การที่แอร์เนี่ยมันเย็นความเย็นมันลดลงเนี่ยคือมันมีเหตุผลมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือหนึ่งก็คืออ่าฝุ่นนะครับฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะไอ้ฝุ่นที่ตัวตัว อ่าเรียกง่ายๆว่าตัวคอยเย็นนะครับเยอะพอฝุ่นเยอะๆเนี่ยพัดลมที่ที่ทำความเร็วลมอะครับพัดลมที่ที่ทำลมออกมาเนี่ยมันทำได้ได้ต่ำพอทำได้ต่ำเนี่ยแรงพัดลมอ่ะจากที่จากที่แรงๆมันก็ไม่แรงพอไม่แรงปุ๊บมันก็จะไม่เย็นมันก็เย็นลดลงนะครับการ ทำความเย็นในห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช้านะครับอันนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยลูกค้าสามารถล้างได้เองได้โดยมันจะมีฟิลเตอร์อยู่ข้างหน้าแอร์นะครับตรงนั้นอ่ะ ให้เอามาทำความสะอาดสักเดือนละครั้งก็ได้นะครับเดือนละครั้งก็ได้เราจะอธิบายให้ฟังสั้นๆว่าแอร์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยตัวระบบมันเนี่ยมันจะเป็นระบบปิดนะครับระบบปิดหมายถึงว่ามันจะมีน้ำยาหมุนเวียนในระบบตลอดถ้าไม่เกิดการรั่วไม่เกิดการอะไรขึ้นมาเนี่ยน้ำยาจะเวียนอยู่อย่างนั้นตลอดคือจะไม่มีการหมดนะครับก็คือ แอร์พวกแอร์พวกตู้เย็นพวกอะไรเงี้ยคือแบบเดียวกันเลยครับแบบเดียวกันเลยคือเครื่องเครื่องทำความเย็นนะครับ คือมันจะมีการหมุนเวียนตลอดไม่ต้องเติมน้ำยาไม่มีน้ำยาหมดนะครับอันนี้เข้าใจก่อนนะครับเข้าใจก่อนแต่ทีนี้ว่าถ้าถ้าน้ำยาต่ำจริงๆเนี่ยต่ำแบบไหนให้สังเกตได้ยังไงสังเกตด้วยตัวเราเองนะครับสังเกตด้วยตัวเราเองว่าถ้าแอร์ไม่ค่อยเย็นถ้าเราไม่มีเครื่องมือแอร์เนี่ยมันจะบ่งบอกตัวมันเองเลยว่าหนึ่งท่อเล็กๆท่อเล็กนะครับที่เป็นท่อฉีดเนี่ยท่อแอร์เนี่ยที่เป็นท่อเล็กอ่ะมันจะเป็นขาวๆ มันจะเป็นน้ำแข็ง มันจะเป็นขาวๆเลยจะเป็นมันจะเป็นน้ำแข็งก็ให้ไปสังเกตดูได้สังเกตดูด้านนอกได้ว่าท่อมันเป็นน้ำแข็งไหมถ้ามันไม่เป็นก็อาจจะอาจจะไม่รั่วน้ำยาอาจจะไม่ต่ำแต่แค่ตันนะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าบางที่คอยมันอยู่สูงอยู่ข้างนอกอยู่นั่นเนี่ยก็ให้เป็นสังเกตที่ตัวคอยเย็น พอเราเปิดฟิลเตอร์ออกมาเนี่ยมันจะมีแผง แผงฟินข้างในอยู่ ถ้าเกิดว่าน้ำยาไม่พอเนี่ย แผงไอ้ตรงแผงฟินมันอ่ะมันจะเป็นขาวๆเป็นน้ำแข็งเกาะหมดเลย อันนั้นอ่ะอาจจะอาจจะรั่วได้นะครับ อาจจะรั่วได้ อันนี้ก็คือการการดูเบื้องต้นว่ารั่วไม่รั่ว นะครับ แล้วทำไมถึงไม่เย็นนะครับ เวลาเราไปทำงานเนี่ย เราจะตรวจต้องตรวจสอบแอร์ก่อนทุกครั้งนะครับ หนึ่ง เปิด test ก่อนทุกครั้ง แอร์ปกติไหมน้ำยาปกติไหมกระแสเท่าไหร่ น้ำยาแรงดันน้ำยาเท่าไหร่นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยล้างนะครับ พอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการ test อีกครั้งหนึ่งว่าโอเค ความเย็นปกติไหมน้ำยาลดลงมาเท่าไหร่ กระแสลดลงมาเท่าไหร่ ซึ่งการล้างแอร์เนี่ยมันจะทำให้ประหยัดไฟลงมา เพราะว่าเครื่องเนี่ย ทำประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับทำความเย็นได้ดีขึ้น เย็นได้เร็วขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ ประหยัดไฟขึ้นนะครับ เหตุหลักๆ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าอยากรู้เรื่องอะไร นะครับ เกี่ยวกับแอร์นะครับ ก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แล้วเราจะหาข้อมูลมาที่จะเล่าให้ลูกค้าอื่นๆฟังนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝาก เอ็น เอ็น วาย Air Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีแค่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ